สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม BOOMANJI นะคะของค่ายแบทซอฟนะเกมนี้ก็เกี่ยวกับพวกระเบิดนะคะอย่าเราตั้งค่ากันนะ ตั้งค่า bet นะคะ bet สูงสุดก็อยู่ที่100เองนะทุกคนรอบละ100นะคะทุนของเราก็ 1,000 บาทเหมือนเดิมนะเรามา spin กันนะคะ วันนี้ขอกำไร500 บาทนะทุกคนขอกำไรไม่มากเลยนะคะขอแค่500เองนะ นี่ทุกคนได้อะไรเนี่ยได้วายนะคะ ได้ free spin ฟรีด้วยนะ1รอบนะโอ้ยบวกมานะทุกคนบวกเท่าไหร่เนี่ย แตกเยอะอยู่นะทุกคนอุ้ยดูพันกว่าเลยค่ะทุกคนดูได้กำไรตามที่ขอแล้วว่าดูสินี่ยังได้ free spin ฟรีอีกนะ บวกอีกไหมคะ ยังบวกอีกนะทุกคนโอ้โห ได้กำไรแล้วอ่ะทุกคนดูดิอุ้ย big win ด้วยค่ะทุกคนโอ้โห แตกง่ายมากเลยนะเกมนี้นะทุกคนแค่ spin อย่างเดียวนะไม่มี double up ให้เสี่ยงนะคะทุกคนนะลุ้นโบนัสอย่างเดียวนะโอ้ดูค่ะทุกคนไม่ถึง2นาทีกำไรเรา 1,830 ค่ะขอแค่500นะได้มาเกินอีกแล้วค่ะทุกคนไม่ควรพลาดนะคะเกมนี้นะ BOOMANJI นะวันนี้ก็ขอตัวออกไปถอนก่อนดีกว่านะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนนะสนใจนะคะอยากเล่นเกมนะอยากบวกแบบนี้นะคะ add ไลน์นะคะตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ